Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game ว้าว ก็กลับกันเข้ามาอีกแล้วนะครับ <laughs> ก็เผอิญว่าผมว่างนะครับก็เลยเข้ามาบ่อยๆนะ ไม่รู้จะเบื่อกันหรือเปล่าแต่เบื่อไม่เบื่อก็เรื่องของพวกคุณนะ <laughs> ก็ผมสนุกของผมอ่ะผมอยากจะเล่นนะ ถ้าใครดูก็ ดูสนุกดี <laughs> ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับตัวนี้ผมไฮบริดไปแล้วนะผมก็จะทำการขายสิครับ <laughs> เอาไว้ทำไมล่ะนี่แหละคือวิธีปั๊ม DNA อย่างหนึ่งนะครับแล้วเราก็เฮ้ย ได้แล้วแต่จิปาร่า <laughs> ถามว่าเอาไว้ทำอะไรนะอีโวขึ้นมาทำไมนะเพราะว่าก็จะเอาไว้ไฮบริดยังไงเล่า <laughs> ก็จะครบแล้วโว้ย ชึบชึบ เอาไปไฮเป็นไข่ได้วะเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อน เฮ้ย ทาจิปาโลซอรัสน่ะเจ๋วแจ่มสุดๆดังนั้นตัวที่เหลือก็ ขายซะ <laughs> อุ้ย300 ฝ่าเลยเหรอแจ๋วแจ่มสุดๆขายซะโอเค ไม่จำเป็นอีกแล้วนะครับ <laughs> เอาชม ขายจัดๆ <laughs> เฮ้ยผ่านอะไรกันอู้ขาย3ตัว เด้งขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs> แต่ว่าผมจะทำอะไรดี ก็มีอยู่อย่างเดียวนะครับนั่นก็คือตีแพ็คนะครับเพราะว่าลีกก็ได้จบลงไปแล้วเมื่อคืนนี้นะครับ <laughs> แต่ผมก็ยังมีแพ็ค ในการต่อสู้อีกหลายแพ็คเลยนะครับ ขอผมเก็บตังค์หน่อยก็แล้วกันเสียเวลานิดนะครับ เข้ามาก็ไม่เตรียมให้พร้อมนะครับ <laughs> มานั่งเก็บเงินอยู่นั่น <laughs> อ่ะมาลุยกันต่อเลยดีฟ่ามาไหนๆก็ไหนๆนะครับที่บ้านผมฝนตกนะครับน้ำนี่เรียกว่าไหลเจิ่งนองเลย <laughs> ดังนั้นก็คงได้เวลาแล้วที่เราจะตีแพ็คนี้นะครับมาลุยกัน <laughs> เฮ้ยได้ตัวจัดจ้านอยู่อ่ะโอเคถ้านายจะเล่นกับฉันอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวฉันเอาเมกาโลดอนไปกัดให้หมดเลยดีไหม ผมก็จะเอาเป็นตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็อุ้ยไม่ต้องโอ้โหตัวเลือดเยอะๆก็มีเยอะแยะนะครับเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้อ้าวตัวสุดท้ายเดี๋ยวจะเก็บให้หมดเลยนะครับ335ไหวแล้วแหละ สู้ได้อยู่แล้วละจ้า <laughs> ลุย มาเจอกันหน่อย <laughs> เฮ้ยไฮบริด2ตัวเลยนะครับแต่ผมไม่กลัวหรอกโถ่เอ้ยเท่านั้นแหละอันนี้ <laughs> มาเลยมาถึงก็เก็บ stack เลยนะครับ <laughs> เพราะว่าไอ้รากไม้นะมันทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> เมื่อวานเพิ่งจะแนะนำไป แต่ว่าไม่ได้แนะนำร่างไฮบริดนะครับแนะนำตัวที่จะมาไฮบริดเป็นตัวนี้นะครับ มาเลยกาใส่ก็เข้ามามันชื่อ Geolasmosaurus นะมาเลย <laughs> แต่ว่าของกูนี่แหละชื่ออะไร <laughs> เรียกยากจะจัด เอาอย่างนี้ก็ได้เวลาตายแล้วสิได้เวลาไหม โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4โจมตี5โอ้โหไม่อยากจัดการมันเลยเพราะว่าใช้ stack เยอะจะจัด <laughs> เอาตัวนี้400มี200นะผมป้องกันไม่อยู่แล้วตายซะเถอะอย่าอยู่เลย จัดการมันนี่นะกัดก็ให้นะ ฟันอยู่ข้างนอกแต่ใช้ฟันข้างในกัดนะเป็นผมนี่เอาหัวฟาดแล้ว <laughs> เรียกว่าหัวฟาดเลยดูหัวซะก่อน นะ ต้องเรียกเอาหัวฟาดดิ <laughs> ปากมันอยู่ที่หัว ผมตายนะ ทำไมนายทำกับฉันอย่างเงี้ย นายจัดการฉันไปได้ยังไง <laughs> โจมตี1โจมตี2โจมตี3อัดกันด้วยพลังเน้นๆเลยนะ <laughs> ตายซะเถอะ stack มึงยังไม่ครบ4เลยไม่นะก็โดนจัดการเกือบจะหมดแล้วนะครับ นานตัวนี้มีต้อง1,900เนี่ยโอ้โหนี่มันสายแทงตัวจริงเลยนี่หว่ามันเลย ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เอ้ยรับ damage ไว้ไม่ไหวแล้ว <laughs> รับไว้เยอะเกินไปนะครับ แต่มันก็หมด stack ล้มง่ายจัดจัดทุยไม่ได้ใช้ไม่ตายเลยรู้งี้เก็บไปใช้ไม่ตายมั่งก็เดกัดมัน งับ เรียบร้อย <laughs> ปะการังก็ทำผมชนะไปแล้วนะครับโอ้โหคำรามจัดนะ ได้ DNA ต้อง50นะดีใจตรงนี้นะครับ <laughs> มาลุยต่อเฮ้ยเริ่มแข็งแกร่งขึ้นแล้วอ่ะหมอสาสอ2ตัวเลยอ่ะบ้าจะจัดเลยนะผมว่าสัตว์น้ำมันยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเป็นเพราะว่าผมไปทำการอีโวสัตว์น้ำ บ่อยบ่อยขึ้นหรือเปล่า <laughs> ก็มีส่วนนะเพราะว่าเกมนี้มันก็จะจัดอันดับความแข็งแกร่งตามไดโนเสาร์ของเรานะครับผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนตัวมา เนี่ยแล้วผมก็จะเอาเป็น ต้องมี damage ดุๆเลยว่ะถ้าไม่ดุไม่ได้นะวันนี้ <laughs> ก็จะเอาเป็น373เอา373ไปดีกว่าเอาฉลามตัวนี้ไปเล่นมั่งนะครับเอาไปกัดมันแล้วก็ โอ้ยกระดองกระดองกระดองเราไม่มีกระดองที่มันเก่งเลย <laughs> ธาตุกระดองนี่ยังเป็นจุดอ่อนของผมมากเลยนะยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันเฮ้ยเหลือกี่ยกเนี่ยเฮ้ยเหลือไม่กี่ยกแล้วเราเล่นแบบ ชิวๆสบายๆไปเลยอะโถเอ้ยง่ายดายยังปอกกล้วยเข้าปากเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันก็น่าจะ ไม่เอาดีฝ่าเอาตัวใหม่ไปเล่นดีฝ่านะครับเพิ่งอีโวขึ้นมาเฮ้ยยังไม่เลเวล40เหรอ ไม่เอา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 ออก <laughs> ตัวนี้นั่นเองนะครับ <laughs> โม่แล้วทำไมไม่บอกอะว่ายังไม่เลเวล40โอเคเรียบร้อย maximum แล้วนะครับ <laughs> มาทีนี้ละมึงตายยกกวน <laughs> ดูสิว่ามันแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับอยากจะรู้เหมือนกัน ที่ออกมาจัดการมันเนี่ยคืออยากจะรู้เหมือนกันว่ามันนั้นแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะแล้วก็เอาเดี๋ยวธาตุน้ำเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ ไม่เอา รังแกแล้วต้องรังแกให้สุด <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา เฮ้ยโอ้ยยูนดับต้นๆเลยเหรอแข็งแกร่งเกินไปแล้วงั้นเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งโอเคเรียบร้อยไปเลย มา <laughs> ขอเสียเวลาหน่อยก็แล้วกัน <laughs> เป็นคนชอบเสียเวลาไงอุ้ยโมซาซอตัวมันยาวมากเลยนี่มันงูทะเลชัดๆไม่ป้องกันอะมา <laughs> ป้องกันไปทำไมเพราะฉันแข็งแกร่งสุดๆตัวใหญ่ขนาดนั้นยังไม่มีปัญญาทำอะไรฉันได้ง่ายๆหรอกชิบหายแล้วเจอไฮบริดมาแล้วนะครับ <laughs> ก็ยังไม่กล้าทำอะไรเราเลยอ่ะขนาดมีตั้ง700นะป้องกัน1ป้องกัน2เหลือไป1เอ้า รู้ทาง <laughs> ยังไงมันก็ไม่ป้องกันแน่ๆเพราะมันกะโค่นผมไม่ได้นะครับ เฮ้ย แย่แล้ว <laughs> แต่ว่าสแต็กผมก็ครบแล้วนะครับ แข็งไว้มาน้ำอย่าไปกลัวมัน ยังไงมันก็ไม่กล้าโจมตีเราง่ายๆหรอก เรามันแข็งแกร่งสุดๆชิบหายแล้ว <laughs> แข็งแกร่งโดนกระซวกเข้าไปเรียบร้อย <laughs> ลงไปนอนก้นทะเลเลยนะครับ แกกล้าส่งฉันไปนอนก้นทะเลใช่ไหมฉันจะส่งแก ตามเพื่อนฉันไปอีกตัวหนึ่ง อ้าวโอ้โหลืมไปเลย <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยฉันก็โมซาซอเหมือนกันไฟนี่นะแต่เป็นอีก1,000นะครับ <laughs> มา ตัวลายพอยต์มาเลยทีเดียว <laughs> จริงๆแกน่าจะเอาลูกน้องแกออกมาก่อนนะจะบอกให้ เฮ้ยไม่กล้าทำอะไรอ่ะ กากจริงๆ <laughs> ตายซะเสียชื่อเผ่าพันธุ์ของเราหมดอย่าอยู่เลยงับ ไม่ตายอ่ะอึดโอ้โหอึดทนจัดๆเราสิตายแน่มันมี7แล้วนะครับ มีแผนอย่างนี้นี่เอง ตายชัวร์เอาแล้วไงเอาแล้วไง วายหายไปแล้วนะครับเอาตีวงมาแล้วมันจะทำยังไงอยากจะรู้เหมือนกันนะครับ เฮ้ย <laughs> กินสายก็ไปเลยละ งับ แสดงว่าแดกเราอย่างเดียวไม่อิ่มนะครับแดกทรายเข้าไปด้วย <laughs> โอ้ยให้มันได้อย่างนี้สิแกต้องเจอแมวน้ำหน้าปลาโลมาซะหน่อย <laughs> ชื่อยาวชิบหาย <laughs> โจมตี1นะครับแล้วก็ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3อุ้ยสบายเบอทำอะไรฉันไม่ได้หรอกโมซาซอ <laughs> เพราะตัวนี้มันเจ็บหนักมาแล้วนะครับนี่นะฟาดห่างเบาๆก็ตายแมปก็ดันแดกหินเข้าไป <laughs> ดันแดกหินแดกทรายเข้าไปนี่ร่างกายก็ไม่แข็งแรงอะดิโอ้โหเอ้ย เฮ้ยกระเพาะมันน่าจะเหมือนจระเข้ก็ได้ไง เนอะ ย่อยหินย่อยทรายได้ไม่งั้นถ้าเกิดว่ามันไม่กินเข้าไปมันอาจจะไม่จมไง <laughs> ตัวมันอาจจะลอยก็ได้แต่ว่าลอยไม่ลอยไม่รู้ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยงับ งับเข้าพุงนะครับเรียบร้อยปากกันนิดนึงแต่พาผมชนะไปแล้ว <laughs> โอ้โหได้อีก50อ่ะหน้าเหมือนปลาวาฬไม่ใช่ปลาวาฬปลาโลมาเป๊ะเลยนะครับแต่ว่าแค่ตัวเหมือนแมวน้ำไง <laughs> ก็เอาตัวไหนดี น้ำใช่ไหมผมก็จะเอาตัวนี้ไปเลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ เมกาโลดอนว่ะ <laughs> เมกาโลดอนเลยเราต้องเจอเต่าขนองคู่ปรับตลอดกาลนะครับเสร็จแล้วก็ต้องเอา เฮ้ยไม่ได้ตัวแรกจะเอาธาตุน้ำไม่ได้ยังไงแล้วต้องเอาธาตุถ้ำไปดิ <laughs> กูก็มั่วไปหมดต้องเอาธาตุถ้ำไปเจอกระดองนะครับเอาตัวนี้ไปอ่ะมา <laughs> มาดูซิว่าฉันจะชนะพวกแกไหมโอ้โหมันแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมก็จะอ่ะ <laughs> เก็บไว้หนึ่งมาเลยยังไงแกโจมตีฉันก็ไม่ตายอมตะ นั่นไงเปลี่ยนตัวมาแล้วนะครับ <laughs> 905เลยเหรอ เมกาโลดอนตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยนะผมก็จะ เปลี่ยนเป็นเต่าขนองแหมยังไงเหลือ300 <laughs> แกเหลือแค่หนึ่งใช่ไหมล่ะฉันรู้นะว่าแกเหลือแค่หนึ่งฉันจะป้องกันหนึ่งก็แล้วกัน เดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมามันมีสองโจมตีหนึ่งผมไม่ตายอ่ะมา <laughs> นั่นไงป้องกันไปแล้วนะครับเพราะว่ากลัวจะจัด <laughs> เฮ้ยกลัวตายเหมือนกันนี่หว่ามาเลยเมกาโลดอนที่สู้เต่าขนองไม่ได้เอาเปลี่ยนตัวมาแล้วนะครับเอาโจมตีหนึ่ง อะซัม มันมีสองโจมตีหนึ่ง เปลี่ยนตัวมาหมดสแต็ก <laughs> ทีนี้เสร็จเราละเปลี่ยนตัว นี่อ่ะมี1,700ใช่ไหมตายซะเถอะอย่าอยู่เลยแล้วเราก็เก็บไว้เพื่อนหนึ่งนะครับตายตบมันนี่นะโอ้ 3,400เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ <laughs> ไม่ยากเท่าไรโอ้โหตัวนี้953โอ้ damage เยอะทั้งนั้นเลยชิบหายจ้าๆเลยนะครับโจมตี3เอื้อไปอีกตัวหนึ่งนะครับ <laughs> แต่ก็ลงล็อกแล้วเข้าแผนเรานะครับ เสร็จโกอย่างเงี้ยส่งการ์ดมาง่ายๆเถอะโจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็เหลือไว้เพื่อนสามเลยนะครับให้เต่าขนองได้ใช้ไม้ตายกับกาโลดอนนะครับ <laughs> คู่ปรับตลอดกาลมาเจอกันอีกแล้ว ดูซิว่ามันจะกล้าโจมตีหมึกเส้นนะถ้ามันไม่กล้าโจมตีหมึกเส้นนี่ผมจัดการมันเลยนะเฮ้ยไม่กล้าว่ะ ถ้ามันป้องกันสี่ไม่เอาดีฟ่า ผมทำอย่างนี้นะครับ <laughs> เล่นสนุกไปก่อนนะครับโจมตีสาม เฮ้ยไม่ป้องกันเลยอะตายไหมเนี่ยไม่ตายนะเหลือ189โอ้โหเกือบตายอะเกโดเฮ้ยมันมี8เลยอะมันใช้ไม่ตายแล้วมันจิบายแล้วหมึกเส้น ตายชัวร์โจมตีสี่ว่ะไม่ใช่ไม่ตายนะครับ เป็นบอทที่โคตรฉลาดว่ะนึกว่าจะใช้ไม่ตายนะครับ <laughs> แต่แกก็ไม่รอดแล้วจงตายแล้วสงบอยู่ใต้พื้นน้ำแห่งนี้เลยให้มันรู้ไปว่าเต่าทะเลใต้แข็งแกร่งจัดๆตายซะเฮ้ยปากบานเลยทีเดียวหมุนพิฆาต ตุ้ม เรียบร้อย <laughs> อะไรก็ไม่รอดไปจากท่าไฮโดรปั๊มนะครับเฮ้ยชนะแล้ว ได้50เจ้าจำสุดๆ <laughs> มายกสุดท้ายแล้วนะครับก็คงไม่ต้องให้อภัยอะไรกันแล้ว <laughs> พูดง่ายๆว่าคงไม่ต้องให้อภัยอะไรกันแล้วนะครับเพราะว่า เฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนตัวมาแน่ๆนะครับโอ้โหเรามีแข่งแกร่งตัวเดียวเองวะ <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ ยังไงก็มันต้องเปลี่ยนตัวอยู่แล้วล่ะเพราะว่า damage ไม่มีนะครับ แล้วก็พอเปลี่ยนมาเราก็ต้องใช้ธาตุนี้เอาได้ใช้ตัวใหม่ด้วยไงที่เราได้ทำการในนี่มานะครับ แล้วก็ต้องใช้ธาตุถ้ำโอเคถ้ำ2ตัวลุย เอาถ้ำไปเล่นเยอะเกินไป <laughs> ดูเหลือแค่เนี้ย400ผมเปลี่ยนตัวมาผมตายแน่ๆป้องกัน1ไว้ก่อนเนี่ยไม่ได้ stack นะครับ <laughs> เฮ้ยมันก็มีตัวเท่เหมือนกันนี่ปะโถเอ้ยนึกว่าเรามีคนเดียวเพิ่งสังเกตนะเนี่ยเอามันไม่เปลี่ยนตัวว่ะแต่ไม่เปลี่ยนตัวก็เท่านั้นนะเพราะว่ายังล้มผมไม่ได้แน่ๆ <laughs> นั่นไงป้องกัน2จริงๆด้วยนึกแล้วยังไงก็ยังล้มเราไม่ได้กลัวเหมือนกันละสิ <laughs> นั่นไงโจมตี2นะครับเสร็จโก ทำไมเปลี่ยนตัวละมึง <laughs> ทำยังไงต่อ ป้องกัน3ก่อนดีกว่า <laughs> ป้องกันไปเรื่อยๆก่อนให้ stack เรามันเยอะนะครับ จนฟ้ามันจะเปลี่ยนตัวนั่นแหละไม่เปลี่ยนด้วยเว้ยโจมตี1นะครับโอเค จะเล่นกันอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะเดี๋ยวจะล้มให้หมดเลยนะครับมี4 <laughs> ไม่เปลี่ยนก็ได้เดี๋ยวฉันจะจัดการแกด้วยตัวของฉันเอง มันจะโจมตี4ไหมเนี่ย เฮ้ยโจมตี3เลยผมตาย งับ เรียบร้อยอุ้ยตะกี้ถ้าเราป้องกัน1เราก็อยู่นะแต่ว่าเราไม่ป้องกันแล้วนะครับ <laughs> ป้องกันไปทำไมอ่ะเพราะเราเก่งขนาดนี้ไม่ต้องป้องกันเราเปลี่ยนตัวนะครับ ชึบ เนอะแล้วก็โจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับแล้วก็ต้องป้องกันไหม700โอ้โหมันก็ลดลงไปเยอะนะ <laughs> ป้องกัน1แล้วก็ เหลือไว้เพื่อน3โอเคแค่นี้ก็ไหวอยู่แล้ว <laughs> ตายอย่าอยู่เลยนี่นะเฮ้ยไม่ตายอ่ะคำนวณผิดจิบหายแล้ว กูตายแน่ <laughs> อะไรวะเนี่ยเอาโจมตีคืนนะครับโจมตี3ผมยังอยู่นะมันไม่เปลี่ยนตัวเลยว่ะโอเค มันก็เหลือ1อะดิ เอ้ยลืมไปตะกี้มันเหลือ1นี่เองเราเลยโจมตีมันไม่ตายนะครับ โจมตี1โจมตี2แล้วก็ป้องกัน1ตัวนี้มี300ป้องกัน2นะครับมายังอยู่ <laughs> ยังไงก็ยังอยู่ตายทีนี้ตายของแท้โอ้โหเอ้ยลืมไปมันเหลือ stack 1โอเค381โอ้ไม่เท่าไร มีสิทธิ์ตายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอ้ยโจมตี3ไอ้บอลตัวนี้โจมตีแต่3นะครับ อย่างนี้ก็ล้มสบายอะสิ <laughs> เหลือ1ใช่ไหมโจมตี1โจมตี2โจมตี3แล้วก็เก็บไว้เพื่อน4เลยนะครับ ตายซะอย่าอยู่เลย เงียบ เลยไม่ได้เห็นท่าไม้ตายตัวนี้เลยตัวของผมเนี่ย เวลามันงาบเนี่ยผมชอบชิบหาย <laughs> ปากมันฟางดีพูดตรงๆผมมี771เอาโจมตี2เองแต่ว่าก็ไม่พอแล้วนะครับ <laughs> ผมว่า นี่ไงอีโวมาโดยเฉพาะ <laughs> มาเพื่อฤดูกาลนี้โดยเฉพาะตายซะเถอะอย่าอยู่เลยมาถึงก็ได้ใช้ไม่ตายเลยทีเดียวโอ้โห หน้าชาวล็อกชัดๆบินขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็โชว์กล้องกัด แล้วก็บิด ซักไปหนึ่งที เรียบร้อย นั่นไงสะอาดไปเลยทีเดียวด้วยระบบน้ำ5ทิศทาง <laughs> ชนะแล้วเว้ย นั่นไงห้างเหมือนปลาด้วยอ่ะเฮ้ยดีไซน์แจ๋วแจ่มอ่ะแล้วก็จบไปแล้วนะครับแล้วก็ ต้องได้กัดทองไง <laughs> เรื่องของเรื่องมีแค่นี้แหละเอาปัดดื้อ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 เฮ้ยเลยโอ้ยโถ่เอ้ยก็โอเคอยู่อย่างน้อยๆก็เอาไว้ไฮบริดได้นะครับ <laughs> 2,900ไม่เอาแน่นะครับอ่ะออกดีฟ้า <laughs> อ่ะเย็นๆนี้ก็เอาแค่ประมาณนี้ก็พอนะเพราะว่า รู้สึกสนุกและมันแล้ว <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย